หนูครับหนูพี่น้องย่างหนูครับ ตำเครื่องครับตำเครื่องพริกกระเทียมครับ จะหมักหนูครับย่างหอมๆพี่น้อง ตำเครื่องครับ อ่ะเตรียมหมักเครื่องครับพี่น้องหมักเครื่องหนูครับ นี่พริกแกงด้วย นี่ หมักเครื่องหอมๆพี่น้อง อ๋อน่าใช้มือครับใช้มือพี่น้องใช้มือ นี่ ไปเลย หมักหอมๆพี่น้อง ย่าง รับลมหนาวครับเอาบรรยากาศเขาดาวคืนนี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ หมักหอมๆพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยพี่น้องหอมๆ ห่อใบตองย่างครับ เอาบรรยากาศ อ่ะพี่น้อง เตรียมห่อใบตองย่างแล้วครับหนูครับ หนูสามตัวครับ ได้สี่ตัวแต่พี่เกขอไปตัวหนึ่งครับ ก็เลยเหลือสามตัวครับพี่น้อง หมักเครื่องไว้ตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้วครับ นี่หอมๆเลยครับพี่น้อง บอกเลยครับ อยู่กับผมมีแต่อิ่มและก็ซี่ครับ นี่ คบกับผมมีแต่อิ่มและก็ซี่ ไม่มีอดครับอยู่กับผม นี่เน้นๆเลย เน้นๆเลยเอาแบบหอมๆให้เลยครับ นี่ เน้นๆหอมๆพี่น้อง หอมไม่ต้องเรียบร้อยครับเรียบร้อย ย่างหนูย่างหนูพี่น้อง ย่างหนู หอมๆพี่น้อง ย่างหนู กินกับตำบักฮุงพี่น้องคือสิแซ่บ เดี๋ยวจะย่างปลาพร้อมเลยหนึ่งตัว นี่พี่น้อง ตรงนี้ย่างปลา ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นหนู อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ปลาครับตรงนี้ นี่ ตรงนี้ย่างปลา อืม อ่ะโรยเกลือครับ ย่างปลา กับย่างหนู กินกับตำบักฮุงพี่น้อง นี่มา เมนูของเราแซ่บๆทั้งนั้น โอ้ย โอ้ อ่ะ เมนูของเราเห็นไหม ฝั่งนี้ย่างหนูฝั่งนี้ย่างปลาพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง ตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่ง แกล้มกับย่างหนูครับแล้วก็ย่างปลา นี่แหละเข้ากันดีครับพี่น้องตำบักหุ่งพี่น้อง นะพอ ตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่งพี่น้อง
แกนี่กินเพิ่มโกนที่รถนั่นไงยัด แค่เพิ่มโกน พันดาวดาวได้
ใส่หนูลงไปครับพี่น้องใส่เยอะอร่อยเยอะครับพี่น้อง อืม บีบมะนาว
คิวตะไงเหรอ
อืม มะนาวลงไปปั๊บอืม อืม ปั๊บ อืม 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 กินกับแกล้ม ย่างหนูครับพี่น้องกับย่างปลา เข้ากันดีครับพี่น้องคือแซ่บ อืม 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 ย่างหนูครับพี่น้องใกล้สุกแล้วย่างปลาย่างหนูครับพี่น้อง กินกับส้มตำครับพี่น้อง
ស្រុកក្តារគូធំ
ต้องยบไปแห้งต้องยบ นั้นมันสีเรานะ
តើ អុយយំរត់រួមពោអុយមើលណា
เออย่างหนูครับหอมๆครับพี่น้อง อือหือ หอมๆเลยครับพี่น้อง กินกับส้มตำครับคือสิแซ่บพี่น้อง กินกับตำบักฮุงครับพี่น้องแซ่บๆกับแกล้มอย่างดีเลยครับพี่น้องย่างหนูครับพี่น้อง ย่างหนูหอมๆพี่น้อง นี่มาดูย่างปลากันครับ นี่ย่างปลา กินกับตำบักฮุงคือสิแซ่บพี่น้อง อืม หอมๆพี่น้อง เด้อพี่น้องมาเด้อตำบักหุ่งครับพี่น้อง นี่ กับย่างหนูหอมๆพี่น้อง ย่างปลาโอ้เข้ากันบักคักพี่น้อง นี่ครับตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง ย่างหนูหอมๆย่างปลาแซ่บๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องอยู่นาคือเก่าพี่น้อง นี่ คือสิแซ่บพี่น้อง